สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน ก่อนจะไปติดตามรับชมคลิปนี้ ผมขอแจ้งข่าวเรื่องของการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนให้กับทุกท่านได้รับทราบกันก่อนแล้วกันนะครับ ภายในเดือนกรกฎาคม สิงหาคม และกันยายนนี้ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า รัฐจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่กันแล้วนะครับท่านเตรียมตัวเตรียมพร้อมในการลงทะเบียนกันหรือยัง สำหรับการลงทะเบียนนั้นนะครับ บางท่านอาจจะบ่นว่าผ่าน บางท่านอาจจะบ่นว่าไม่ผ่าน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนการลงทะเบียนบัตรคนจน ตามหลักเกณฑ์ใหม่ที่ทางภาครัฐกำหนดขึ้น ลงอย่างไรให้ผ่าน ซึ่งหลายๆท่านเลยนะครับ งวดที่แล้วลงไม่ผ่านกันเยอะมาก ไม่ใช่ว่าท่านไม่ผ่านคุณสมบัตินะ แต่ท่านกรอกรายละเอียดการลงทะเบียนผิดจึงไม่ผ่านนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าและฝากไว้ด้วยสำหรับเพจ Facebook IT มีสาระ เดี๋ยวผมจะนำรายละเอียดดีๆนะครับ ไปเสนอผ่านเพจ Facebook IT มีสาระกันเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับนะครับรายละเอียดนะครับในวันนี้เป็นในส่วนของบัตรคนจนหนึ่งพฤษภาคมมีเงินเข้า สองพันหนึ่งร้อย บาท ได้อะไรบ้างเช็คกันได้เลยนะครับ ในส่วนของผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทั้ง สิบสี่ ล้านกว่าท่านสำหรับผู้ที่มีบัตรคนจนนะครับ บางท่านอาจจะได้ยินหรืออ่าเขาเรียกว่าได้รับข้อมูลข่าวสารผิดพลาดคลาดเคลื่อนมาก่อนหน้านี้ว่าไอ้แบบนั้นไม่ได้ไอ้แบบนี้ไม่ได้ เราได้แต่แบบนั้นเราได้แต่แบบนี้ผมขอแจ้งเบื้องต้นก่อนนะครับว่ารัฐมีการโอนให้นะครับตามสิทธิ์ที่รัฐกำหนดไว้จริงๆแต่ถ้าท่านไม่ไปใช้ หรือท่านไม่รู้ว่าได้อะไรบ้าง แล้วท่านบอกว่าไม่ได้อันนั้นก็ถือว่าไม่ถูกต้องนะครับ ตามที่ผมจะมานำเสนอนะครับ ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ผมนำเสนอจากข้อมูลที่รัฐกำหนดไว้ทุกประการนะครับผมอันนี้ก็ขอแจ้งก่อนนะครับว่าบางท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับ อาจจะไม่รู้อาจจะได้รับข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนมาจึงเชื่อว่าไม่ได้ แต่ในความเป็นจริงก็จะได้ตามรายละเอียดที่รัฐกำหนด ท่านใช้ไม่ใช้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขอแจ้งก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับ มีเงินเข้า สองพันหนึ่งร้อย บาท ตามรายละเอียดที่ผมจะแจ้งดังต่อไปนี้ วันที่หนึ่งพฤษภาคมรายการที่หนึ่งมีเงินเข้า ห้าร้อย บาท เป็นวงเงินขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้า ซึ่งถ้าไม่ใช้เลยหรือใช้ไม่หมด ตอนสิ้นเดือนรัฐจะมีการโอนคืนกลับเข้ากระทรวงการคลัง รายการที่สอง ของบัตรคนจน ได้อีก ห้าร้อย บาท เป็นวงเงินขึ้นรถบขส ซึ่งท่านสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไปใช้จ่ายหรือซื้อตั๋วรถบขสเดินทางกลับต่างจังหวัดทั่วประเทศไทยได้เลยนะครับ หรือจะนำบัตรคนจนนี้ซื้อตั๋วบขสที่ต่างจังหวัดเดินทางกลับมาทำงานนะครับ ตามภูมิลำเนาที่ทำงาน อาจจะเป็นกรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่อะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม แต่ถ้าใช้ไม่หมดหรือไม่ใช้เลย เงินนี้ก็จะถูกโอนกลับเข้ากระทรวงการคลังนะครับ ไม่ได้ไปอยู่ที่ใครใดๆทั้งสิ้นตามที่ท่านเข้าใจผิดมาก่อนหน้านี้นะครับสำหรับการขึ้นรถบขสนั้นขอเน้นและย้ำว่าให้ขึ้นในส่วนของบขสเก้าเก้าก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ในส่วนของบขสเอกชน บริษัทอื่นท่านจะต้องสอบถามข้อมูลก่อนว่าเข้าร่วมกับการจำหน่ายตั๋วผ่านบัตรคนจนหรือเปล่านะครับ เพื่อตัดยอดเงินออกจากบัตร โอเคนะครับผม รายการที่สาม อีก ห้าร้อย บาท ในส่วนของเงินขึ้นรถไฟเดินทางกลับต่างจังหวัดหรือขึ้นเหนือล่องใต้อะไรแบบนั้นนะครับ มันจะแตกต่างกับรถไฟฟ้านะครับผม รถไฟนี้เดินทางออกต่างจังหวัดนะครับ ก็คือเป็นรถไฟของเขาเรียกว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ รฟทนะครับผม ก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ สำหรับใครที่นะครับผมมีบัตรคนจนนะครับ ก็อย่าลืมใช้บริการรถไฟเดินทางออกต่างจังหวัดกันนะครับ เพราะว่าวงเงินที่ได้รับนี้อีก ห้าร้อย บาท สามารถซื้อตั๋วรถไฟออกต่างจังหวัดได้ทุกสถานีทั่วประเทศไทยนะครับ โดยการนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไปซื้อตั๋วรถไฟ แล้วพนักงานก็จะตัดยอดเงินออกจากบัตรคนจนของท่าน ถ้าใช้ไม่หมดหรือไม่ใช้เลย ตอนสิ้นเดือนรัฐก็จะมีการโอนเงินคืนกลับเข้ากระทรวงการคลัง ไม่ได้ไปอยู่ที่ใครตามที่ท่านเข้าใจผิดมาก่อนหน้านี้นะครับผม อันนี้ขอฝากแจ้งกันไว้ด้วยนะครับ เป็นสามมาตรการแรกที่รัฐกำหนดให้ท่านเป็นวงเงินส่วนลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เงินขึ้นรถเมล์รถบขส อ่ะ เงินขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้า ห้าร้อย บาท เงินขึ้นรถบขสอีก ห้าร้อย บาท เงินขึ้นรถไฟเดินทางกลับต่างจังหวัดอีก ห้าร้อย บาทนะครับ รวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท วงเงิน ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ โอเคนะครับ ตามนี้นะครับผมอย่าไปเข้าใจผิดว่าไม่ได้หรอกแบบนั้นแบบนี้ได้ครับ แต่ว่าท่านจะใช้หรือไม่ใช้นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมโปรดเข้าใจให้ถูกต้องด้วยนะครับ ต่อไปก็ เมื่อกี้สามมาตรการแล้วเนาะต่อไปก็จะเป็นมาตรการที่สี่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ วันที่หนึ่งพฤษภาคมมาตรการที่สี่เป็นวงเงิน ส่วนลดในการซื้อก๊าซหุงต้ม เดือนนี้ จะได้หนึ่งร้อยบาทซึ่งก่อนหน้านี้ได้สี่สิบห้าบาทต่อเดือน ไม่ใช่นะครับสี่สิบห้าบาทต่อคนต่อสามเดือนแต่ล่าสุดนะครับมีมติคณะรัฐมนตรีในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่านบัตรคนจน ให้วงเงินส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อยบาทนะครับผมท่านสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปรูด ใช้จ่ายหรือซื้อก๊าซหุงต้มตามร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนดอย่างเช่นก๊าซหุงต้ม สามร้อยห้าสิบ ท่านนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อก๊าซหุงต้ม วงเงินส่วนลดค่าใช้จ่าย เท่ากับลดไปหนึ่งร้อยท่านก็จะต้องจ่ายเงินเพิ่มสองร้อยห้าสิบแบบนี้นะครับสมมุติก๊าซถังละสามร้อยห้าสิบบาท ตามนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครที่ไม่ใช้ ก็ไม่เป็นไรครับ รัฐก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมถ้าไม่ใช้รัฐก็จะโอนคืนกลับเข้ากระทรวงการคลังอย่าไปเข้าใจผิดนะครับว่าไม่ได้หรอกแบบนั้นแบบนี้นะครับไปอยู่ที่คนนั้นไปอยู่ที่คนนี้อย่าไปเข้าใจผิดแบบนั้นนะครับ เงิน วงเงินขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าขึ้นรถบขสขึ้นรถไฟซื้อก๊าซหุงต้ม ถ้าไม่ใช้ ตอนสิ้นเดือนรัฐจะโอนกลับเข้ากระทรวงการคลัง ไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นนะครับผมกลับเข้าหน่วยงานรัฐเข้ากระทรวงการคลัง เริ่มต้นเดือนใหม่รัฐก็จะมีการโอนกลับเข้ามาให้ใหม่นะครับตามนี้นะครับผม โอเคนะครับนั่นก็คือรายการที่สี่บัตรคนจน รายการที่ห้าบัตรคนจนวันที่หนึ่งพฤษภาคม เป็นวงเงิน ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สำหรับกลุ่มที่เคยลงทะเบียนกับรัฐไว้ว่ามีรายได้ สามหมื่น แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีเดือนนี้ รัฐ ก็จะมีการโอนเงินให้อีก สองร้อย บาท เหมือนเดิมทุกประการเดือนนี้สิ้นสุดมาตรการช่วยเหลือผ่านโครงการพิเศษแล้วนะครับ หนึ่งพฤษภาคมนะครับ สำหรับหนึ่งพฤษภาคมนะครับ ก็จะได้รับเหมือนเดิมนะครับผมสองร้อยบาท และรายการที่หก กลุ่มผู้ที่เคยลงทะเบียนกับรัฐไว้ว่า มีรายได้ ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี หนึ่งพฤษภาคมนี้รัฐก็จะมีการโอนเงินเข้าบัตรคนจนสามร้อยบาทเหมือนเดิมทุกประการซึ่งในเดือนเมษาที่ผ่านมาท่านได้เพิ่ม เดือนนี้ สิ้นสุดมาตรการไปแล้วนะครับสำหรับ เงินเพิ่มหรือให้การช่วยเหลือ ผ่านบัตรคนจนพิเศษสองร้อยสิ้นสุดมาตรการไปแล้วเดือนนี้ ได้รับเหมือนเดิมทุกประการไม่มีเงินเพิ่มให้นะครับวันที่หนึ่งพฤษภาคม ได้รับสองร้อยเหมือนเดิม ได้รับ สามร้อยเหมือนเดิม วงเงินทั้งหมดที่ผมกล่าวมานั้นนะครับไม่สามารถเบิกถอนออกมาเป็นเงินสดได้แต่อย่างใด สำหรับวงเงินในวันที่หนึ่งพฤษภาคม จะต้องใช้ตามวัตถุประสงค์ที่รัฐกำหนดก็คือ วงเงินขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าห้าร้อย วงเงินขึ้นรถบขสห้าร้อย วงเงินขึ้นรถไฟห้าร้อย วงเงินซื้อหรือนำไปเป็นส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มหนึ่งร้อย วงเงินสำหรับ ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อย วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยสำหรับ คนที่เคยได้รับ แบบนี้ทุกเดือนอยู่แล้วก็จะได้รับ เหมือนเดิมทุกประการนะครับและนั่นก็รวมเป็นทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย บาทที่จะเข้าให้ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับในส่วนของวันโอนเงินที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ก็มีนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่มีแต่เดี๋ยวผมจะไปรวบรวมให้อีกครั้งหนึ่ง เพราะจะได้ไม่สับสนไม่ปนเปและอาจจะทำให้ท่านเข้าใจผิดอีกนะครับตามที่ท่านเคยเข้าใจผิดกันมาก่อนหน้านี้ ย้ำอีกครั้งนะครับบัตรคนจน ยังคงสามารถใช้งานได้ปกติอยู่ จนกว่าจะมีการลงทะเบียนบัตรใหม่ ภายในไตรมาสที่สามก็คือประมาณกรกฎาคมสิงหาคมและกันยายนนี้นะครับแต่รัฐยังไม่ได้มีการกำหนดว่า ให้ลงทะเบียนเดือนไหนและวันไหนแต่ที่แน่ๆภายในสามเดือนนี้อย่างแน่นอน และหลังจากที่ลงทะเบียนใหม่เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนจากบัตรคนจนแบบเดิม มาใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรคนจนแล้วตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ใครที่มีบัตรคนจน อยู่แล้วเดิม ท่านก็จะต้องถูกลบออกจากระบบเพื่อไปลงทะเบียนใหม่เพื่อตรวจสอบข้อมูล ของตัวท่านใหม่ทุกคนนะครับผม และสำหรับ ใครที่กังวลว่าจะลงทะเบียนไม่ผ่านเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการลงทะเบียน <coughs> ตามข้อกำหนดและกฎเกณฑ์ใหม่ที่รัฐกำหนดขึ้น ในการลงทะเบียนปีหกห้านี้นะครับว่าลงอย่างไรให้ผ่านหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรกันบ้าง รายได้ครอบครัวรายได้ครัวเรือน ท่านอาจจะกังวลว่าแบบนั้นได้ไหมแบบนี้ได้ไหมคลิปหน้าผมจะมาสอนให้ท่านได้รับชมกันนะครับว่าการลงทะเบียนลงอย่างไรให้ผ่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ